สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า อยู่กับช่องสมพร channel เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สิพามาขาครัวเข้าครัวอีกคือเก่าจ้ะ มื้อนี้ได้เมนูอันหมกหัวปลีจ้า นี่เครื่องเฮาเนาะจ้าเนาะ ก็สิมีใบมะกรูดต้นต้นหอมเนาะจ้า แล้วก็บักพริกเนาะเฮาตำไว้แล้วเฮาก็สิมีไข่ใส่นำจักหน่วยเนาะ หัวปลีเฮาหั่นไว้แล้วเฮาก็แช่น้ำบักนาวไว้เนาะจ้าเนาะ มันจั่งสิบ่ดำเนาะ นี่ เสร็จเรียบร้อยเฮาก็สิมาอั่นตำหัวปลีเนาะจ้ะ เฮาบ่ใช้วิธีคลุกเอาเนาะ เฮาตำเอาเนาะจ้ะเนาะ มันจั่งสิเข้าเครื่อง เฮาก็เอาหัวปลีใส่ครกเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเราก็สิเอาเครื่องที่เราเฮ็ดไว้นี่ บักพริกที่เราตำไว้นี่ใส่ลงไปเนาะจ้ะเนาะ ใส่ใบบักกูดที่เราหั่นไว้นำ ใส่ลงไปให้หมดเลยจ้ะ หัวหอมก็ใส่ลงไปโลด ต่อไปเราก็สิเอาอัน อันนี้ก็สิมีอันชูรสเกลือเนาะ เราก็สิหยอดน้ำตาลลงใส่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่เราก็สิเทลงใส่ครกไปเลย สิตำให้มันเข้ากัน เราจั่งค่อยสิไปห่อเนาะจ้ะ ตอกไข่ลงใส่หน่วยหนึ่ง สูตรสมพรเนาะจ้ะเนาะ สูตรไผก็สูตรไผเนาะจ้ะ อันนี้สูตรสมพร ทำเองกินเองจ้า สูตรนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สิมายั่วยั่วนะจ๊ะ ทำการยั่วให้มันเข้ากัน ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยจ้า ยั่วเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เราก็ทำการตำให้มันเข้ากันเนาะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันนั่นล่ะจ้ะ ให้หัวปลีมันนิ่มๆจักหน่อยเนาะ เวลาเราไปนึ่งมันจั่งสิบ่แข็งเนาะจ้ะ เราตำแล้วหัวปลีมันก็นิ่ม บางคนมันก็สิบ่คือกันเนาะจ้ะ สูตรไผเนาะ สูตรไผสูตรมัน แต่ละคนก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะจ้ะ แล้วแต่ผู้ใดสิมักแบบใดเนาะ เอาความชอบของเจ้าของเลยเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิตำไปเรื่อยๆล่ะจ้ะ ตำให้มันเข้าเครื่อง ให้หัวปลีเรามันนิ่มเนาะ เสร็จเรียบร้อย เราก็เอาอันน้ำปลาแดกหยอลงจักหน่อยจ้ะ ใส่น้ำปลาแดกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ ใส่ใบกะเพราเนาะ เราบ่มีผักอีตู่ลาว เราก็ใส่อั่นผักอีตู่ไทยแทนเนาะ ใส่ใบกะเพรานี่แหละ ใส่ลงไปโลด เฮ็ดเองกินเองบ่ต้องไปซีเรียสจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เราก็สิมาทำการห่อใส่ใบตองเนาะ กะกะเบิ่งแล้วก็สิได้ประมาณสองห่อแล้วจ้ะ เราก็สิแบ่งครึ่ง ใส่ห่อแรกก่อนเนาะ นี่เลยจ้า นี่ก็สิได้แล้วห่อหนึ่ง นี่ห่องามบ่งามก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะเนาะ เราเฮ็ดกินเองเรา เราบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ งามบ่งามก็เอาไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ได้แล้วห่อหนึ่งนี่จ้า หมกหัวปีของเราต่อไปก็สิใส่ห่อที่สองนะจ้า นี่เราก็สิห่อแบบง่ายๆ เอาใบตองห่อสองชั้นอะเต็มที่ก็ได้สองครกจ้า นี่ครกที่สอง ได้สองห่อ เว้าผิดนะจ๊ะ <laughs> ห่อที่สองจ้า นี่ ได้แล้วห่อที่สองไม่สวยก็กินได้นะจ๊ะ บ่งามก็กินได้คือเก่าจ้ะ เอาห่อเองเรา เฮ็ดง่ายๆเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หมกหัวปีของเรา นี่ หัวหนึ่งเราก็เฮ็ดได้สองห่อจั่งซี้จ้ะ นี่จ้ะสองห่อเฮ็ดอุปุคือคนห่อแห้งเบิ่งนะ เราก็สิมา นึ่งเนาะบัดนี้ทำการนึ่งบัดนี้เราค้างหม้อไว้แล้วเราก็มานึ่ง แล้วเราก็ไปรอนะจ้ะเนาะสุกแล้วเรียบร้อยไวปานตาเห็นเลยจ้ะ หมกหัวปลีของเราเนาะจ้ะเนาะ นี่เลยจ้าแซ่บๆนำกัน กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะจ้ะเนาะ เราลองชิมเบิ่งนะจ้ะเนาะ สุกแล้วสุกแล้วเรามาลองแกะแล้วเราลองชิมเบิ่งบาดนี้ รสชาติเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ตอนเราปรุงเราก็กะๆเอาเนาะเราชิมบ่ได้เนาะ เราจั่งมาชิมทีหลังเอาเนาะจ้ะเนาะนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ามาเด้อมากินหมกหัวปลีนำกันนะจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ กับช่องสมพร channel จ้าช่องน้องใหม่ มาเด้อจ้าเด้อมากินหมกหัวปลีนำกัน แซ่บๆนำกันเด้อจ้า มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อจ้าสวัสดีจ้า